หลังก็อยู่ราวๆประมาณ 38 มิลโตโยต้า 2.8 เทอร์โบเดิมมัน สวัสดีครับ พบกับรายการ Turbo Talk by WorldtechEngineering กันเป็นประจำนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึงในส่วนเจาะลึกนะครับของตัว Turbo Toyota นะครับตัว 2.4 2.8 นะครับ ในส่วน Revo และ New Fortuner ในคลิปที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงเทอร์โบที่เป็น standard นะครับซึ่งทาง worldtech เรานะครับสามารถจะเสนอในส่วนของการ service ไส้กราง พร้อมกับที่เป็นอัปเกรดรวมถึงการจำหน่ายเทอร์โบโตโยต้านะครับที่เป็นของแท้นะครับให้กับท่าน ทีนี้นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยทาง worldtech เรานะครับในฐานะตัวแทนที่รับการแต่งตั้งจากทาง Garrett นะครับมากว่าประมาณ 20 ปีนะครับทาง Garrett ปัจจุบันเนี่ยได้มีการออกสินค้าใหม่ออกมานะครับก็คือเทอร์โบนะครับ ที่มาใส่แทน Toyota นะครับในตัวของ 1GD นะครับตัว 2.8 ปี 2016-19 นะครับโดย Garrett เนี่ยเขาใช้รหัสเป็นรหัส GTD 1752 นะครับซึ่ง GTD 1752 เนี่ยถ้าพูดถึง GT 17 เนี่ยเป็นเทอร์โบที่ popular ที่สุดก็คือทาง Garrett เนี่ยมีการผลิตเทอร์โบไซส์นี้มากที่สุดนะครับในส่วนของเทอร์โบแปรผัน โดยใน GT 17 ตัวนี้นะครับที่ทาง Garrett เนี่ยเขาได้ทดสอบมาเนี่ยนะครับจุดประสงค์เขาก็คือเนื่องจากว่า Toyota เองเนี่ยในการขายเทอร์โบเข้าไป ในต่างประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่น ตลาดออสเตรเลียนะครับนิวซีแลนด์หรือเป็นอเมริกาใต้เนี่ยที่รถโตโยต้าไปขายเนี่ยเทอร์โบโตโยต้าที่ 1 มีราคาค่อนข้างแพงนะครับ2พวกเทอร์โบเทียมที่เป็นของจีนของปลอมเนี่ยลูกค้าก็ไม่ค่อยมั่นใจในสินค้านะครับในสมรรถนะของมันในคุณภาพของมันเพราะฉะนั้นลูกค้าหลายๆรายในประเทศเหล่านี้เนี่ยครับก็ขอให้ Garrett เนี่ยพัฒนาเทอร์โบมาเพื่อใส่แทนตัวโตโยต้านะครับซึ่ง Garrett ก็ได้เพิ่งทำออกมานะครับเมื่อเร็วๆนี้แล้วก็ได้เริ่มจำหน่ายออกไปนะครับซึ่ง จากผลตอบรับที่เขาได้กลับมานะครับโดยเฉพาะในออสเตรเลียเนี่ยลูกค้าพอใจมากก็คือสมรรถนะเนี่ยมันดีกว่าเดิมมาก เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในรุ่น GTD 1752 ตัวเนี้ยถ้าพูดถึงว่าขนาดของมันเนี่ยมันจะพอๆกับเทอร์โบที่ใช้อยู่ในเชฟตัวเชฟ 2008 แต่ตัวนั้นมันจะเป็นรุ่น GTB 1752 นะครับ เพียงแต่ GTD มันเป็นรุ่นปรับปรุงก็คือมีการปรับปรุงระบบกันรุนนะครับระบบ boost ขึ้นมาเนี่ยให้มีสมรรถนะสูงขึ้นนะครับคือ efficiency มันสูงขึ้นประมาณ 15% ถ้าเทียบกับรุ่นเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านได้นะครับก็คือท่านสามารถได้สมรรถนะของ Garrett นะครับในส่วนเทอร์โบตัวนี้ก็คือ 1 ตั้งแต่ออกตัวนะครับ ออกตัวช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายเนี่ยจะเหนือกว่าของเทอร์โบเดิมโตโยต้าค่อนข้างมากนะครับก็คือถ้าท่านมีเทอร์โบตัว 2.8 นะครับ 1GD เนี่ยท่านสามารถโดยที่เป็นเครื่องเดิมๆนะครับไม่ได้ไป remap มานะครับท่านสามารถนำของตัว Garrett เนี่ยใส่เข้าไปใช้ได้เลย นะครับโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับท่านก็จะได้สมรรถนะเพิ่มขึ้นมาทันที ตัวที่ 2 ก็คือถ้าในกรณีที่เป็นเครื่อง 2.4 นะครับ แล้วมีการ remap ท่านสามารถใช้ Garrett ตัวนี้ใส่แทนได้เหมือนกัน เพราะว่าในกรณีที่ท่าน remap นะครับในเครื่องโตโยต้าเนี่ยเนื่องจากว่าอย่าง 2.4 เนี่ยหัวฉีดมันเนี่ยมันค่อนข้างเล็กเพราะฉะนั้นการ boost ของมันได้เต็มที่ก็ไม่เกิน 30 ปอนด์เพราะฉะนั้น ตัว GTD 17 ตัวนี้นะครับก็สามารถจะรองรับ boost ได้ถึง 30 ปอนด์ในตัวของ 2.4 นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยทาง worldtech เราเองนะครับเราก็ได้ทดสอบ นำเทอร์โบ Garrett ตัวเนี้ยมาใส่ในเครื่อง 2.4 นะครับที่เป็นเกียร์ manual ซึ่ง เวลาเราใส่เข้าไปแล้วนะครับก็คือความรู้สึกก็คือไม่ได้รอรอบเลยคือขับปกติเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ช่วงกลางปลายเนี่ยรถมันจะดึงกว่าเดิมดึงแรงกว่าเดิมก็ดีกว่าเดิมก็เพราะว่าแรงบิดมันเพิ่มขึ้นนะครับจากสมรรถนะเทอร์โบที่มันได้แล้วก็เรามาใส่ในเครื่อง 2.4 ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ต้นจะช้านิดนึงนะครับแต่กลางปลายนะครับดีขึ้นแต่จริงๆแล้วในเครื่อง 2.4 ที่เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยจะมีรถอยู่ไม่มากเพราะฉะนั้นเราคงมามองถึง 2.4 ไม่ว่าจะเป็นออโต้นะครับหรือจะเป็น manual เนี่ย ที่มีการ remap เราสามารถใช้ Garrett ลงไปแทนได้เลยนะครับ ส่วนในตัว 2.8 นะครับ ท่านก็สามารถใช้ Garrett ใส่แทนไปเลยเพราะว่าเทอร์โบตัวนี้นะครับ มันทำออกมาแทนโดยตรงสำหรับ 1GD อยู่แล้วนะครับโดยที่ขนาดใบหน้าของมันถ้าเราดูนะฮะในส่วนของเทอร์โบนะครับขนาดใบหน้าของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 38 มิลนะครับฐาน 52 เพราะว่ารุ่น 1752 ก็คือฐานใบ 52 แล้วใบหลังมันคือเป็น GT17 นะครับก็คือใบหลังก็อยู่ราวๆประมาณ 38 มิลซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าตัว โตโยต้าตัว 2.8 เทอร์โบเดิมมันซึ่งทั้งใบหน้าใบหลังเนี่ย Garrett มันโตกว่าแล้วก็ให้สมรรถนะดีกว่านะครับแต่การติด boost ก็ติด boost ได้เร็วนะครับแล้วก็ช่วง กลางปลายเนี่ยมันดึงได้ลึกมากนะครับถ้าเทียบในจุดนั้น แต่ถ้าเกิดในกรณีเครื่อง 2.8 ถ้ามีการ remap นะครับเราก็คงไม่อยากแนะนำให้ใช้ตัว Garrett ตัวนี้เพราะว่าเขาจะกำหนด boost กันอยู่ที่ประมาณ 30สำหรับตัว Garrett นะเพราะฉะนั้นถ้าตัว 2.8 ท่านไป remap มาเนี่ย boost อาจจะฟาดไปถึงประมาณ 33 34 ถ้าท่านจะใช้เทอร์โบตัวนั้นแนะนำไปใช้ตัวเทอร์โบอัปเกรดของ Turbotech นะครับซึ่งจะเป็นตัวที่แข็งแรงกว่านี้มากนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับในคลิปนี้นะครับก็คือ เราขอแนะนำนะครับในส่วนของเทอร์โบ Garrett นะครับที่เอามาใส่แทนอย่างที่บอกทั้ง 2.8 เดิมๆแล้วก็ 2.4 ที่เป็นการ remap ซึ่งท่านจะได้สมรรถนะเพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับโดยในขณะนี้นะครับก็คือในช่วงแนะนำสินค้าเนี่ยซึ่งบริษัทเนี่ย ได้โควต้าสั่งมาเนี่ยจำนวนไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่บริษัทยินดีมาเสนอในราคาพิเศษนะครับในช่วงนี้ก็คือในราคา 24,000 บาทนะครับสำหรับเทอร์โบ Garrett ยกลูกเลยนะครับพร้อมมอเตอร์มาเรียบร้อยก็คือ ถอดใส่แทนกับของเดิมได้เลยนะครับแล้วท่านจะลองสัมผัสดูนะครับก็ท่านจะได้สมรรถนะเพิ่มเติมขึ้นขนาดไหนนะครับแล้วที่แนะนำอีกจุดก็คือถ้าท่านอยากได้สมรรถนะเพิ่มขึ้นอีกนะครับเปลี่ยนเอาอินเตอร์ของ Garrett นะครับที่ใส่อยู่ในรุ่นRevo เนี่ยครับหรือ New Fortuner ใส่เข้าไปท่านก็จะได้สมรรถนะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอย่างน้อยๆอีก 10% เพราะฉะนั้นเมื่อท่านรวมๆเข้าไปแล้วนะครับถ้าท่านมีการปรับปรุงหรือว่าเพิ่มสมรรถนะนะทั้งด้านเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์เข้าไปแล้วเนี่ยโอเคท่านจะขับรถแบบค่อนข้างสบายใจก็คือมีกำลังเหลือเฟือนะครับในการขับเร่งแซงไปนะฮะเวลาใช้งานแล้วที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากในส่วนของเทอร์โบ Garrett ช่วงนี้แล้วกันนะครับว่าเราจะขายให้ราคาทั้งลูกคือ 24,000 จนกระทั่งของหมดนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นแค่ช่วงแนะนำตัวของ Garrett เขาแค่นั้นเองที่เขาลดราคาลงมาให้นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับสามารถสอบถามเข้ามานะครับหรือสั่งซื้อเข้ามาทาง Facebook หรือ Line ของทาง worldtech ได้เลยนะครับถ้าท่านชอบสาระดีแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ